คันหัวเกาหนังหัวจนเลิกมื้อใดเกาบ่เซาแล้วก็จนปวดเล็บมือ
อืม
ออกปวดบ่ปวดซื่อๆที่ออกฮ้อนฮะ
ฝนที่ตกบ่พ่อ ฝนที่ตกบ่
บ่เหลวมันเป็นโรคแม่มอีหยังหนังหัวเลิก เอาอิหยังมาใส่กูบ่เซาตายอยู่
พ่อ สูตรนี้พ่อเฮ็ดมาจักปีแล้วครับ
บ่เพิ่นเฮ็ดมันเฮ็ดมาแต่น้อยพุ่นน่ะแต่อายุ25ปีแต่ตอนเขาหมุนธรรมดาเฮา
ครับ
จำความได้ติพอ
บาด เขามาเปลี่ยนนี่ก็มาเฮ็ด ก็เฮ็ดมา2-3งวดก็แล้วบ่ได้อยู่บ้านบัดนี้ ก็เปิดนี้เฮ็ดมามันก็บ่เข้า
ครับ
บาดนี้มาเฮ็ดใหม่มันจับจุดใหม่ได้บาดนี้ มาจับจุดใหม่ได้ก็เลย เริ่มเฮ็ดมา
โอ้เขาคักเขาแน่เด้เนาะพ่อเนาะ
คันว่ามันเข้ามันก็เข้าอีหลีครับแต่ว่าคันบ่เข้ามันก็ผิดเหลือจงไว้ให้เฮาตัวหนึงจนได้
โอ
คัน้ผู้มักวิ่งมันบ่พลาดจักเที่ยดอกครับ
บ่พลาดบ่คันมักวิ่ง
วิ่งนี่บ่พลาดติครับ
บ่ใครพลาด
เป็นสูตรผสมหลายๆสูตรมาลงกันบ่พ่อหรือสูตรเดียว
บ่สูตรเดียวครับ
ครับ สูตรเดียว
สูตรเดียวสูตรจุ่มที่ผ่านมาแล้ว แต่รอบเขาหมุนผม พอบ่ใส่
ครับ
ตั้งแต่กี้ใส่รอบเขาหมุน
ครับ
บาดเขามาจับเอานี่เลยบ่ใส่มันก็เลยเฮ็ดง่ายกว่ากัน
โอ้เฮ็ดง่าย
ครับ
เดี๋ยวนี้ง่ายแม่นบ่ครับ
โอ้ครับ
ครับ
โอ้
ถ้าเฮ็ด
ง่ายก็หาหลุยหาถือคือเก่า
มีขาหาเขา
เอ
เอ้า
บ่เขาเนาะครับ
ยามเฮาจับผิดมันก็ผิดคือว่านั่นนะ
มันก็เป็นเรื่องปกติเนาะ
ครับ
ครับ
เฮ็ดง่าย
นี่แหละเพิ่นจัก
แต่ว่างวดที่ผ่านมานี่ เลขสูตรมันผันตรงกับฝันเนาะพอเนาะ
ครับมันเลขมันตรงกับความฝัน
งวดนี้ฝันไปพ่อ
บ่ฝันแต่งชื่อแล้ว
โอ
โอ้นั่นโอ้ยบ่
้
บ่ฝันแต่ว่าซื้อแล้ว
ธรรมดาบัดนี้
เออ
ออกท้ายโทรศัพท์พอพร้อม
คิดว่าเราฝันสิแม่นอยู
เมื่อว่ามันสิ่ไปต่ำสามตัวข้างบนพุ่นน่ะหามัน
อ่า
โทรศัพท์ก็ได้
ก็ยังดีมันมาลงรางเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เป็นหยังซ้ำนี่ก็ บ่ธรรมดาแล้วนะ
เลขมันออกตัวใดก่อน37แม่นบ่
37
37เลขล่าง
มันออกเป็น 37ล่าง
37 ล่าง โอ้ย
662
เลขท้ายโทรศัพท์คือจังแม่นคักโพด เลขคำนวณ
เข้ากันมับเนาะกับเลขคำนวณ
เข้ากันมับเลยติพ่อ
7337เนาะ
พอดีคำนวณเลขแล้วยังบ่ได้มาฝันแหม
อืม
โอ้มันสิแม่นอีหลีติว่าซั่นว่า
ครับ
ฝัน ฝันต่อเลยบ่พ่อ
ครับพอดีเลขพอดีมื้อนั้นเนาะเลขออกปั๊บก็คำนวณปั๊บแม่นบ่
ค่ะ
ตอนแรกมาก็ฝันเลย
อืม ฝันเพิ่นมาเกี่ยวกันเป็นตัวเดียวกันอีกที่พ่อ
ครับ
เอาให้ FC เพิ่นเบิ่งได้พ่อเพิ่น
<laughs>
หาผู้เพิ่นบ่ทันเห็น
อันที่งวดที่ผ่านเนาะ
ค่ะ
ครับครับงวดที่ผ่านมาให้เพิ่นเบิ่งครับ
จากมือว่านนี่แหละครับ ครับ อันนี้งวดที่ผ่านแล้วเด้อครับ เด้อ
ครับตัวอย่างครับ
ตัวอย่างมัน
เดี๋ยวเพิ่นสิว่าแม่นหลังหวยออกนะครับ
อย่าไปเอาเด้ออย่าไปเอาอย่าไปซื้อต่อถ้าคันสิซื้อก็จะซื้อตัวใหม่ครับ
ครับ อันนี้ให้ตัวอย่างให้เบิ่ง
ค่ะ
อันนี้ตัวอย่างให้เบิ่ง
เนาะ
ค่ะ
ย่านพี่น้องว่าแม่นหลังหวยออกเนาะครับ
นี่ให้เบิ่งซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้คือสถิติงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะพ่อ
ครับ
ตัววันที่1ผมยังค่อยเขาเต็มๆครับ 27 2 โอ้28นะครับ
ตัววันที่หนึ่ง ตัววันที่หนึ่งพ่อเฮ็ดไว้แล้วแม่นบ่พ่อ
วันที่1ตุลานี่เฮ็ดไว้แล้ว
เออครับเอาพ่อลงได้แล้วครับบัดนี้ตัวอย่างพี่น้องเพิ่นเห็นแล้วล่ะ
ครับ
เพิ่นสิเขียนให้ว่าซั่นพ่อเอา
โอ้ยเอาอันนี้ให้พ่อเราเขียนโดด
สูตรอีพ่อแล้วต้องเขียนให้
เอาครับ
เราต้องเขียนเองดิ
เบิ่งพร้อม เขียนให้ FC เบิ่ง
คำนวณ เลข
คำนวณ
คำนวณให้เห็นเลย
ออกปุ๊บคำนวณได้ปั๊บ
พ่อคำนวณแต่เมื่อวานนี่บ่พ่อ
เลขออกแล้ว
โอ้เลขออกปุ๊บนั่นโอ้ยนี่มันจังมันของแท้
ยังล่ะก่อน <laughs> มาจางลืมแท้นี่
นี่แหละแต่พ่อเด้อ
เขียนวันที่
ไปจำ
เพิ่นสิเขียน
ที่แล้ว
ที่
ที่เขียน
แล้วชุ
ก็แล้วนี่เขียน
ให้แล้ว
ดเด่น
แล้วเนี่ย
เขียนซื้อพ่อ
ชุด
พ่อขจร
ใส่น้ำ
เดี๋ยว
พ่อขจรครับ
บ่พอ
เขียนลงทางใต้ก็ได้พ่อ
พ่อมี มัน
ยับลงใต้พ่อ
นี่นี่นี่
บ่พ่อเอาขจรต่อลง
นี่นี่
จร
นี่
ใต้กันค่ะ
ต่อลง นะครับ พ่อแล้วก็ขจรโลดบาทนี่นั่นโอเค ตัวใหญ่ก็ได้ครับ
จ้า บัดนี้พ่อมีเลขหลักก็เอาเลขหลักลง
เออ
เลขเด่นแหละพ่อเด่นก่อนนะ
เลขหลักเลขเด่น
มีเก้ากับสาม
อันนี้เลขหลักบ่พ่อ
ครับ
จังเบิ่งทีเดียวเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวคอยเบิ่งพ่อให้พ่อเราเขียนไปรถ
หลักมี 9มี3มี2มี4เด้อ
จับผู้
ใจเย็นเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวค่อยดูนะครับ
เฮาฟังพ่อเพิ่นแล้วก็เบิ่งเพิ่นเขียนไปแล้วทางแอดมินก็สิอ่านให้ฟังไปนำอยู่ดอกครับท่านผู้ชมครับเฮาจังเบิ่งเที่ยเดียวกันก็ได้นะครับ
จับคู่เด่น
จับคู่เด่นนะครับตอนนี้93มาแล้วคู่แรกนะครับ
บ่กลับก็สิฮู้ตัวเนาะ
ครับ
บ่กลับดอกให้
จ้า
เพิ่นกลับเอาเองพ่อบ่ยาก
เพิ่นกลับอยู่แล้วล่ะพ่อ
ให้พี่น้อง FC ไปกลับเด้อครับปากกาแดงปากกาแดง
ปากกาแดง
ไปกลับด้วยนะครับ โอ้ยวงกลมให้แล้วพี่น้องบ้าน
สามยังติดอีก
เลขพ่อขจรนี่บ่ใครหลายตัวดอกตะเกา
น้อยๆแคนๆ
73เราก็เขียนให้ล่างตัวเดียวเด้อมื้อนั้น
แม่น
แต่ต้องกลับน้ำมันบ่ค่ะสำหรับเลขของพ่อ
ให้กลับเองให้กลับเอาเอง
ครับต้องกลับ แล้วก็บนล่างพร้อม
ค่ะ
ไปกลับแล้วบนล่างเอาเองนะครับ
คู่รองมี92กับ94บ่ค่ะพ่อ
ครับ
สามตัวบ่มีบ่พ่อ
มันสิบ่หลุยบ่
<laughs> ชุดสามตัวพ่อเราบ่อยากให้ว่าซั่นแต่ว่าก็เขียน
ครับ
เอาอาทิ
เป็นตัวรองไว้ก็ได้พ่อเขียนไว้โลด
ครับ
เพื่อมันเข้าสามตัวนี่จ้ะ
เพื่อ มันบ่แน่เด้
นะ สามตัว
แต่ให้พ่อถนัดให้พ่อมั่นใจก็คือสองตัวเนาะพ่อเนาะ
9 3
ก็
พ่อเพิ่นคิดเองคำนวณเองเด้อครับ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ไปเขียนว่าสูตรมันมาจังไดดอกครับแต่ว่าเพิ่นคิดไว้แล้วเพิ่นก็มาเขียนให้เลยครับ พ่อขจรนะครับผู้เพิ่นคำนวณนะครับ
สามตัวพ่อให้จับให้สองหางเนาะค่ะ
ครับสองหางให้สองหาง ตามด้วยเบอร์โทรไปอีกคือเก่าเนาะหาผู้บ้านเคยเห็น
หรือจังใดก็แล้วแต่พ่อเด้อนี่ก็ได้
พ่อ อันสามตัวมี โอ้ยเอาเลขเด่นของพ่อก่อนมีตัวใดนะจ๊ะพ่ออ่านเป็นตัวเลขให้
เฉพาะสามตัว เฉพาะสามตัวความคิดของพอเด้อ ตัวเด่น
693มันบ่ครับ
693เด้อครับตัวเด่นเด้อ
ตัวร่องเลยครับ
ตัวร่องก็793
เท่านี้
ครับเท่านี้ล่ะ ให้ไปหลายไม่กี่หลาย
เลขพ่อสิให้บ่หลายตัวเนาะค่ะส่วนสองตัวมีตัวใดแน่จ๊ะพ่อ
ครับ
สองตัว
ค่ะ
ตัวเด่นที่สุดก็93
ค่ะ
93
ร่อง92 94
ตัวรอง 92 94
พิจารณาเด้อ FC ทั้งไกลทั้งไกลก็ได้
วันนี้พ่อมีเลข อันโตเด่นที่สิจับคู่มีเลขจักโตจ้ะ
มีแค่สี่ตัวครับ
มีเลขตัวใดแน่จ้ะพ่อ
9324ครับ
อ๋อเลข9เลข3เลข2เลข4นี่เป็นเลขเด่นที่พ่อเสียมาจับใส่กันจับคู่กันแม่นบ่ค่ะ
ครับ ครับ
ก็ขึ้นอยู่ FC สิอาจสิไปจับเอาเป็น ในสี่ตัวนี่คือหมุนหมุนกันไปเลยแม่นบ่พ่อ
หมุนอยู่ในนี้แล้วนี่นี่ครับ
อืมแล้วหมุนให้จับให้
นี่หมุนอยู่ในนี้แล้ว
แต่พ่อจับให้หมุนให้แล้ว
เออ ครับตามตัวกำจับให้แล้ว
ค่ะ
อยู่ในหันแล้วมันบ่พอ
อยู่ในหันแล้ว
เป็น แนวทางของพ่อขจรวันที่1 ตุลาคม 2567เนาะค่ะ
ครับ
พ่อมีฝันมีหยังบ่พ่อปกติ
รอบนี้ยังจำบ้านได้เห็น
อ๋อ